สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีแฟนเพจชาว YouTube ตามอดั้มซิ่งครับผม วันนี้ มาพอดีมาตลาดไปไม่ได้ครับ รถครึ่งล้อไป เดินทางลำบากครับผมนี่ต้องย้อนกลับมาคืนครับ รถกระบะยกสูงจะไปได้ครับ แต่ส่วนรถเล็ก ไปนี่ ถ้าเครื่องดับงานเข้าเลยครับผม นี่เส้นทางไปสังขะ ดูบริเวณซ้ายขวาครับ อันนี้บริเวณขวามือ บริเวณซ้ายน้ำเยอะครับ น้ำฝนไม่ตกแต่น้ำมันไหลมาทางบัวเชด ทางกาบเชิงครับผมนะ ไปไหนก็ลำบากครับช่วงนี้นี่ทับท่วมข้าวหมดแล้วครับผมเนี่ย โอ้ อุทกภัยครับโอ้ นี่ครับตอนนี้ก็ ที่เขาเปิดทางน้ำก็ถล่ม เป็นทางใหญ่นะครับ นี่ครับท่วมมาแล้วครับผม มันจะท่วมถนนแล้ว นี่ตรงนี้จะเป็นสะพาน เป็นทางน้ำไหลผ่านครับไปห้วยลำพอก มาเส้น บ้านจังเตี้ยครับเส้นสังขะครับผมเนี่ย รถเล็กนี่เดินทางลำบากมากเลยครับ จะไปได้ไหมครับนี่ช่วงวันที่9ครับอยู่นนนาไร ตรงนี้เกิดการเซาะครับนี่อันตรายมากครับนี่อยู่ขวามือครับ นี่ครับอันตรายมากครับตรงนี้ หวาดเสียวจริงๆครับเนี่ย ดูว่าเป็นทะเล ฝั่งนี้เป็นห้วยลำพอกครับฝั่งนี้ ดูครับ ทางน้ำน่ากลัวมากครับ เป็นทะเลหมดแล้วครับผมเนี่ยโอ้ สงสารชาวนาครับผมเนี่ยน้ำไหลแรงมากครับนี่เส้นนี้ โอ้ รถดำเป็นไรครับเนี่ย เปิดไฟฉุกเฉิน ดูครับ น้ำเยอะจริงๆ โอ้ รถดำนี้เป็นไรครับนี่ ต้องเปิดไฟฉุกเฉินครับ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้ จัดสามชาย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย คันนี้ เปิดไฟฉุกเฉิน แล้วก็ไปตามตูดครับผม ใครอยากแซงก็แซงไปเลยครับ ดูครับน้ำ นี่เป็นเส้นบ้านยางเตี้ยไปสังขะ โอ้ ได้ยินอะไรเสียงดังมาเลยครับ เหมือนสายพาน แล้วก็มาเช็คอิน พาทัวร์ดูเส้นทาง เส้นทางว่ามีน้ำท่วมหรือเปล่าครับ แถวเขตบ้านห้วย รถกระบะเสียครับผม น่าจะลุยน้ำหรือเปล่าครับนี่ เดี๋ยวเอารถดำดึง ที่แท้รถกระบะเสีย รถดำ น่าจะลุยน้ำครับเนี่ย แถวนี้น้ำไอ้ข้าวมันสูงครับก็เลย เห็นน้ำท่วมนิดหน่อยครับ น้ำก็ไหลมาเรื่อยๆครับ วันนี้เป็นวันโชคดีด้วยครับผมขอ FC ทุกท่านโชคดีกันทุกคนครับผม เป็นวันที่1 ตุลาคม 2565ครับ แดดเปรี้ยงแล้วนี่ ผมว่าจะเข้าตลาดเข้าไม่ได้ครับตรงสี่แยก น้ำครึ่งล้อแล้วครับ น่าจะไปอู่ครับรถนี้ คันนี้ น่าจะมาอู่ตรงนี้หรือเปล่า น้ำมันยังไม่แห้งครับน้ำมันไหลมาเรื่อยๆครับผม อันตราย นี่ครับ นี่เป็นเส้นทางบ้านบึง บริเวณนี้ก็น้ำเยอะแต่ต้นข้าวมันก็สูงนะครับ ทางนี้ตัดไปบ้านตะกุย แต่ท่วมหมดแล้วครับ ท่วมเส้นทาง ว่าจะเข้าสีขอ เข้าตลาด ไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวรถติดรถดับงานเข้าเลยครับ เดี๋ยวเสียตังค์เพิ่มอีก รถคันนี้น่าจะอยู่ต้มไผ่หรือเปล่าครับเนี่ย เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ